บัดเน พระเวทเจ้า เห็นมัดสีนางนองดอกลมตายง่ายพระเนตรองค์พระเวทจึงก้าวเบาจาตานตัวมัดสี ลา ว่ามัดสีเอ้ยเอ้ยเจ้ามาตายดอกโยนีนั่นกลางป่าไผ่นา ไผ่เดนอสิมาทำศพนางเมิงมัดเทนวลนองขันจะเมื่อตายห่วงปะเจใช่นั้นเกี่ยวใหญ่ เพียทำให้สุดใจบ่ให้นางนาดนองนอกมองเศร้าแม่นเก้าสีมัดสีเอ้ย นา ในตอนนั้นพอเมื่อนางนาดหน่อยมรณะเทวงโคดอยู่ในเขาวงโกดเขตด่านสาลาน้อยพระเวทพลอยนั้นยินเลี่ยมเห็นมาที่มรณาตใจสิขาดอยู่มอยมอยสงสารหน่อยนาถาเพง ลา โอ้ยเดนอว่าแม่นางนั้นตั้งแจงนอกทำทามายา เลี้ยวเบื้องตานั่งหลับส่วนแขนขากะเย็นจอย นา คำดูเคียงนั่งน้อยหัวใจปิ่นเปลี่ยนเปิ้นเวินเอิ้นมาที่พี่นี่นาบ่จาเว้าทองคำอื่นคำใดบ่ปากซ้ำจักว่าหาวินกรรมจักสิทำสันใดลดแลนบนอยู่คือบา เอื่นมัดสีนังลา กาบคืนมา ซ้ำสากร เจ้าอย่าเฝ้าดวนขึ้นขันตายซ้ำก่อนพี่ชาย นา โอ้ยเดน้องเจ้าผู้เนื้อดอกอ่อนอ้วนอย่าเฝ้าดวนตายเสียขึ้นมาเป็นเมียแพงบ่าวพี่ชายตะพองทอเป็นจังไดแล้วหรือเจ้าสั่งมาตายเสียง่ายง่ายป่าพี่ชายเป็นพ่อหมายชาวบ้านสิหุ่มยันเด็ก น้อย แต่หัวที่ว่านั้นเต้าภาคพาลา ว่าสิมาจำศีลกับพำภาวนาสาง ลา ทางเที่ยวเมื่อเมืองฟ้านิพพานท่องเที่ยวทอง แต่บัดนี้น้องมาพัดภาคอายกลางปวงดอกทองลำ นานี่ตีน้อเพิ่นว่าบุญบ่ซอยคำเน้นบ่ซอยสู้สากบุตรที่รักมาท่านเสียขันผู้เมียมาไต่สามลา กามกูน้อตั้งหลายเที่ยวเที่ยวเห็นมือมือห้อยเถื่อ ลูกมาเสียเมียก็มวยดอกสวยแท้เหตุจังใด เจตนาที่ตั้งไว้มันกลับกลายแปรผันนางมักตายอยู่กลางพันละเม่นกรรมมียังนอง นา หรือมีแนวนั้นขาดของพี่ดวงพงป่า หรือสัตว์สาตอดน้องบ่เห็นเปียวละวางเคียง ลา ตายกันตายขั้นเกือกเกียงผลฝุ่นม้วนละอ่องตายบ่มีแนวใดสิหอเคียงผนังไว้ พี่มาเหลือใจเด มัดเสียก เป็นลาย ต่างพวกหมูนกใส สางเสมาหอง ลา กอมกาลงเลียวลานาม ลาเมีย อานุง เมีย อา นุ ง นอ เมียอานุง นอมนอม นอ ลา เอ ในตอนนั้นพระเวทเจ้าจึงได้บายเอาน้ำวาลีมาอมพลนาปลูกลูกคุณมัดที่หน่อยตาวคืนมัดที่ขึ้นมาแล้วสติดีคือเก่าถามหาลูกอ่อนน้อยไปเทวที่ใด พระเวทไทยจึงบอกนางมัททีพี่ได้ทำท่านไปตั้งแต่แรงวันนี้ขอให้น้องนั่งนองโมทนานำเพียสิ่งได้ดีประเสริฐนั้นขอเชิญน้องปรารถนา ลา นางก็เลยโมทนาน้อมมหาทานนำพีตัดจากบ่วงลูกกีอนาคตข้างหน้าให้สมดาม นา ดังประสงค์นั้นละนามลา สัทธา โยม เน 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 นอนลา เอ มัดที่ขึ้นมาแล้วพระเวทดีใจซ้ำสิทำขวัญมวนโบ สิสู่ขวัญนางมัดสีพ่อให้หายโศกเศร้าละน้อเจ้าโมกะยุมมีอย่างนอของเสขันบักเบนทั้งคู่ผู้สิหยิบเซลให้สิหาได้ตั้งแต่ใส่ หรือสิจ้างพระเวทเย็บให้ดอกคู่หนึ่งจากเหรียญเทียนขอบหัวข้าเคียงแม่นผู้ใดสิสีให้ ถ้าสู่ขวัญมัดที่ไทยมาสู่ขวัญมัดที่ไทยอยู่กลางดงพงป่าคิดเบิ่งดูพวกหมู่เจ้ากะไข่เท่าปูพามกับทั้งเขาดอกแลน้ำสิเลี้ยงแขกผู้มาโฮมเฮ็ดจังได้จังสิสมค่าควรยาตมมันสิสมหรือบ่ถ้าทำเพียงดอกเล็กน้อยไผสิหาลาบก้อยมาเลี้ยงแขกค น ทั้งข้าวนมข้าวต้มไผ่สิบีบไผ่สิตำมาสู่ขวัญนางมัททีแม่นผู้ใดสิไปคนทั้งพ่อตาและแม่สนสิยินดีออกจากบาททั้งผ้าตกและพันตังเงินสิซื้อกะบ่มี การจัดงานครั้งนี้เป็นงานใหญ่มโหฬารไพสิทานแนวใดกะบอกมาเดี๋ยวนี้คันมีของพ่อแล้วหมดสู่แนวจังสิสัวคันแม่นขวางบอกคบคู่มันก็สู้บ่ได้สิอายนาแขกคน ลาณบัดนี้ทุกคนมาในงานบริการเรียบร้อยเสร็จแล้วสิสู่ควันนี้พอแต่จบครบถ้วนพามเท่ากะเราประนมมือ ถือตำรา มาดูตั้งนะโมสามจบกะครบดีดอกดาทวน ลาพอสมควรก็เลยได้มาหาไสสิทธิเดชเสกสามจบโชคตานพามเท่า ลา สีสุขวัญ นั้นทอนามลา สัทธา โยม หนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่ง น โอ้ย น้ำน้ำนา ลา วานสีสี สีสีมือนี่เป็นมือสันวันเด วันเศรษฐีละมุนตัดโศกวันดิถีละมุนตัดโศกตกอันเน ตกอันเนกะเมนตกไม่จานละขันอันนี้ละเมนขันไม่แก้วปุณณกะตกแต่งแล้วจึงย่อมา พรามดาวดาหมดทุกอย่างสินภาสร้างไหมมา มีทางขันน้ำมันมีกระดอกกระไม้แก้วปุณณกะตกแต่งแล้ว แต่งแล้วปัจจุบันสมสันทีทุกสิ่งสลมามิงว่าควาย พระสูตรนี้มีสินได้ไฟเส้นนี้ได้มาจากอินทาธิราชท่านละปะท่านโยมามาสู่แขนมาสู่ขวัญละสถาน้อยนาดาราดาดนี่ก็ด้วยเงินทองทางข้าวของนี่ก็มีหลายหลาก ทางข้าวของนี่ก็มีหลายหลากคันบ่อึดบ่อยากมีนานานานั้นปูปลาปิงจีทุกทวนเทียนั้นทั้งละทั้งละทาละหันละฟงลามละมาทางนักปาดแด เมธี สิ่งใดดีได้จัดแจง ได้ตกแต่งหมดทุกอันมีหลายแนวควรค่าสิเอินขวัญนัดลา มัดที่หน่อยตาวมา พญาเจ้าให้ตาวมาว่ามาเยืงขวัญเอ้ย นอนลา เอขวัญนางไปหลงคู่ไปฟังนกกลดกห้องไปยืนจ้องอยู่ป่าไผ่ ขวัญเจ้านี้ไกลข้างหัวปางอยู่กลางป่าขึ้นมาสาน้องลาวันนี้ยาสุนานขวัญเจ้าออกจากบ้านไปน้ำหมูฝูงพีมลาฝูงชะนีเสือสังคางลิงนั้นผีเสืออย่าได้เหลือหลอข้างกังไพ่ขึ้นตอบผิดชอบได้ให้เจ้าหูอย่าบูดันนั้นพาฝืนเด็กน้อย นาขวัญมาที่ไปยืนให้ไปยืนเวินอยู่กลางป่าขึ้นมาสาน้องลายมาเข้าดอกสู้กายมาหอดห้วยให้เจ้ากวยขวามามาหอดหน้าให้เจ้ากายขวาขามมาหอดห้วยให้เจ้ากวยขวามา มาหอดให้ยาได้ส่วนกว่าขามาหอดหน้ายาได้ส่วนดอกกอเข่ามาหอดเล่าเจ้าได้ยาได้กว่ายันเสือสิงจะได้กว่าฝูงลิงกันอยู่ดงดอยไม้ มาหอดห้วยให้เจ้ากายขวามามาหอดหน้าให้เจ้ากายขวาขามความบ่ดีบ่งามพานางเจ้าอย่าพ่อพานสุขสำลานเถิดน้องมัทธิลา นา จงจะ เลือน จงจะเลื น เด ลาจงเจริญ เดินเดินน้อง